สวัสดีครับผม สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะฮะ แล้ววันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผม แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับเมนูนี่เลยครับผม อ่า เรียกว่าอะไรดี ก้อยหรือลาบดีนะฮะ อาจจะเป็นลาบไปแล้วก็ได้นะฮะ เพราะว่าเลือดฉ่ำๆเลยวันนี้ดูเลือดในจานนะครับผม อ่า ใช้จานสีขาวเพื่อให้เห็นเลือดกันชัดๆนะฮะ วันนี้ โอ้ น่ากินมากๆนะครับผมสำหรับ อ่า ลาบวันนี้นะครับผม อาจจะเรียกลาบก็ได้ก้อยก็ได้มั้ง อืม <laughs> เพราะว่ามันเป็นสูตรแบบ สูตรแปลกๆของ อ่า ผมถามลุงคนนึงเข้ามานะเขาเป็นคนจังหวัดแพร่นะครับผม อ่า เขาจะเอาน้ำพริกลาบเนี่ยใส่ในเนื้อนะ เนื้อไม่ได้ลาบนะ เนื้อแบบซอยเหมือนก้อยอ่ะ อ่า แล้วมาใส่ในนี้นะครับผม น่ากินสุดๆนะฮะ มา อย่ารอช้าครับผม ก่อนไปรับชมคลิปนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะฮะ มาครับผม วันนี้ผักเราเยอะเลย หลายอย่างมากๆนะฮะ บอกไม่หมดเลยนะครับผม ดูเอาแล้วกันว่ามีผักอะไรบ้างนะครับผม อ่า เดาๆกันเอานะฮะ <laughs> อ่ะ มา วันนี้เราก็จะกินกับข้าวเหนียวนะ ลาบต้องกินกับข้าวเหนียวนะฮะ ของดีเลย อ่า เป็นอีกหนึ่งวันที่อากาศร้อนมากๆนะฮะ ดูแดดด้านหลังก็น่าจะรู้นะฮะ ขี่รถออกไปซื้อเนื้อมาเมื่อกี้นี้แทบจะไหม้นะครับผม <laughs> อ่ะ มา นี่ เอาก่อนเลย อืม นี่ฮะ อืม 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 อร่อยมาก นี่ลุงเขาบอกทุกอย่างต้องดิบนะฮะ สุกแค่ข้าวคั่วอย่างเดียวนะ <laughs> อืม จิ้มเลือดให้ดู อืม อืม กินตับดิบๆนี่คือกรอบมากๆนะ <coughs> อืม อืม หากระเทียมไม่เจอเนี่ย ไม่รู้ไว้ลืมไหน นี่เป็นแตงที่ปลูกเองนะครับผม มันก็เลยไม่ค่อยสวยนะฮะ ดูลูกเขาเนี่ย <laughs> อ๋อ อืม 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 ผักไผ่ หรือว่าผักแพรวนะฮะ อืม อืม สมกับเป็นผักที่เอาไว้กินกับลาบจริง อืม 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 แล้วก็เสียงใครเคาะอะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> นี่แบบเปลี่ยนเวลาถ่ายคลิปแล้วนะ อ่า อืม อ่ะ ผมเปลี่ยนเวลามาถ่ายตอนเที่ยงเลยนะฮะวันนี้ ชาวแบบ ตอนเที่ยงชาวบ้านแถวนี้น่าจะหยุดหยุดพักกินข้าวกันนะฮะ เลยมั่นใจว่าไม่มีใครทำอะไรเสียงดังแน่แต่ก็ยังมี กินลาบสไตล์คนเหนือนะฮะ ต้องบีบข้าวตรงกลางให้เป็นหลุมอย่างนี้ก่อนนะเขาเรียกอกโล่งควายนอน ไอ้เวลาคุยลาบมันจะได้เยอะๆนะครับผม อืม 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 ว่าผมน่าจะลืมเอาพริกกับกระเทียมมานะฮะ พยายามมองหาในถาดแล้วไม่มีเลย อืม <coughs> พอดีวันนี้ถ่ายเที่ยงนะฮะ ก็เลยจัดลาบซะเลย โอ้ดูข้างใน ข้างในบางอย่างกินแบบสดๆนี่ก็เหนียวนะฮะ อืมมีตับด้วยในนี้ อืม <coughs> ใครที่ไม่เคยทาน เอ่อ ก้อยดิบลาบดิบแบบนี้แล้วกลัวจะคาวนะครับ ไม่คาวนะทุกคน คือมันแบบ กลิ่นเครื่องปรุงเครื่องเทศอะไรมันดับกลิ่นคาวไปหมดนะครับผม นี่ โอ้หล่น <laughs> อื้อหือ เผ็ดมากๆ ข้าวก็หมดแล้วนะฮะตอนนี้ เอาละครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ ก้อยเนื้อของเรานะฮะสรุปแล้วเป็นก้อยหรือเป็นลาบนะครับเอาเป็นว่าเอาที่เราเราจะตามอ่าลิ้นพันกันอีกแล้วเอาตามที่เราเข้าใจกันนะครับผมอ่า ก้อยก็ได้ลาบก็ได้นะเมนูนี้ เป็นลูกครึ่งนะฟิวชั่นกันนะครับผม <laughs> อ่ะ เอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ มาและสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ